ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງນິກສາວລາວຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ນິກກະມາປັ່ນເຂົ້າຄືເກົ່າເນາະ ໄດ້ພັກມື້ວານນີ້ເນາະ ເພາະວ່າວານນີ້ບໍ່ມີງານ ມາປັ່ນຢູ່ທາງພີ້ເນາະ ທາງໂຄກຢູ່ຖ້ຳພະເນາະ. ຂ້າງນັ້ນຊິພຸ້ນ ທາງພຸ້ນຈະເປັນຖ້ຳພະເນາະ. ບັນຍາກາດມື້ນີ້ກະຄຶ້ມໆເນາະ ຄືຝົນຊິຕົກນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໜາວເນາະ ອາກາດຢາກໜາວເລີຍ ອາກາດໜາວເລີ່ມມາເລີຍເນາະ. ມື້ນີ້ມາສີ່ຄົນເນາະ ມີພໍ່ນິກ ແລ້ວກະນ້າບ່າວ ແລ້ວກະອ້າຍ ແລ້ວກະສາວແຄດເພິ່ນກະມານຳເນາະ ພີ່ນາງນິກເພິ່ນກະມາ. ກອງເຂົ້າເຂົາເຈົ້າກຳລັງຂົນອອກ ເຂົາເຈົ້າໄວ້ຢູ່ເຮືອນນຳເນາະ ກຳລັງຂົນອອກແຕ່ເຮືອນພຸ້ນ ຈະໄປປັ່ນຢູ່ທາງພຸ້ນເນາະ. ກວ້າງຂະໜາດເດີ່ນເຂົາເຈົ້າແຖວນີ້. ທາງນັ້ນນະ ເປັນຖ້ຳພະເນາະພີ່ນ້ອງ ໂຕວັດຖ້ຳພະ ວັດປ່າຖ້ຳພະທີ່ນິກເຄີຍມາເລື້ອຍໆດອກ. ເວລາເພິ່ນມີອີ່ຫຍັງເຂົາເຈົ້າມາຖວາຍ ນິກກະມາ ເພາະວ່າບ້ານນິກຄ້ຳເນາະ. ນິກມາເລື້ອຍໆ ມາກັບແມ່ ມາລົດປັ່ນກະຫາກະມາຮອດ. ທີ່ຈິງນະເລີຍ ເພາະວ່າລົດໄຖມັນຊິຊ້າແດ່ເນາະ. ບັນຍາກາດມື້ນີ້ກະສີຄຶ້ມໆເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືຝົນຊິຕົກນີ້.
ທີ່ລະວະ ທີ່
ອີຫຍັງ ຕະຫຼົກເນາະ. ເຂົາຄົນ ໂອ້ ກອງເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນ. ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າຍັງຂົນເຂົ້າອອກແຕ່ເຮືອນເນາະ ເພາະວ່າຊິໄປປັ່ນຢູ່ພຸ້ນ.
ໄດ້ເຂົ້າລະສອງມັດທີ່ນີ້ຍັງບໍ່ຢາກຂຶ້ນ ມື້ດຽວໄດ້ເຂົ້າສາມສີ່ມັດ ບໍ່ໄດ້ມື້ນີ້.
ເຂົ້າຫຼາຍອີ່ຫຼີ ເຂົ້າເຂົາເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າຢູ່ ອັນນີ້ກະສ່ຳບ້ານໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ສ່ຳວ່າບ້ານຖ້ຳພະ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າກໍຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ມີຟືນມີໄຟຄົບເບິດເນາະ.
ສ່ຳບ້ານຄົນເນາະ.
ບ້ານໜຶ່ງເລີຍນະ ບ້ານຖ້ຳພະອັນນີ້ນະ.
ບ້ານຖ້ຳພະ
ໂຫ ເຂົ້າໃຜເນາະ ຂອງລາວນີ້ບໍ່ທັນໄດ້ກ່ຽວນະ.
ກະແມ່ນຂອງລາວ.
ເອີ ຍັງຫຼາຍເນາະ. ຄືຊິແລ້ວແຕ່ທົ່ງລຸ່ມບໍ?
ກໍໃສ່ເຂົ້າ 11 ເບິດຢູ່ນີ້.
ມາເບິ່ງກອງເຂົ້າ ເອີ ໂດດເກີດ ແລ້ວກະແຈ
ໜ້າເທິງ ແມ່ ໜ້າເທິງກະ
ເນາະ ກອງເຂົ້າບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງຢູ່ພຸ້ນກະ
ເນາະ ຢູ່ພຸ້ນກະເບິ່ງງາມໆ
ສາມສີ່ຄົນເນາະ ສາມສີ່ຄົນ ສາວແຄດ อยู่หน้าอยู่หลุมผู้เขาเจ้าก็ทันได้เกี่ยว
เออมันขนาด
แล้วพี่น้องเดี๋ยวนิกสิพาพี่น้องไปเบิ่งกองขาวเนาะ กองบักใหญ่หนึ่งยังค้นออกมาอยู่ในเฮือนก็ยังมีอยู่เนาะ คนเขาเจ้าลายเขาเจ้าสอยด้วยใช่ไหมเห็นบอกไปฝันทางคุณเนาะเขาเจ้าแต่ว่ามีแต่เขาเจ้าเฮ็ดนะคนนะ
อืม
กองขาวบักใหญ่
อัน ไปเอาน้ำมันหมื่นน่ะ
ใช่เนาะ
โอ้พึ่งมาใส่กูนี่แหละ
หา เครื่องเขาเจ้านี่
<laughs>
หาเครื่องเขาเจ้านี่เขาเจ้าเฮ็ดขาก
กูเกานี่
เออ
อะไรเนาะ
อืม
กูเกาของพึ่ง
เบิ่งหันวางใส่เพื่อนเนาะวางไว้เพื่อนนะคะอะไรเนาะ
เข่งเข่ง
อันนี้เป็นหมากอะไร
แม่และบ่มีเหล้า
ชอบสิกลม
คึมๆเนาะคือฝนสิตกนี่ <laughs> แต่ว่าฝนสิตกกว่าจากนี้
ข่อยละมีเหล้าข่อยก็ใช้เหล้าเลยเนาะ
อืม
เออดูกันบ๊ายบาย แล้วเพลงเนาะ
บ่ได้ข่อยไปได้เบิดได้
เอ้ย
เออ
เฮ้ยสองเพลงสอง หลบระวังหลบเด้อ
โอ้ย จีบอะไรก็ได้
เฮ้ย
ป้าเฮ้ยมาทันเมื่อบ่ ซื้อยังเฮ้ย โอ้ยซื้อเบียร์สองแก๊สผู้บ่เฮ้ย
เนาะพี่น้องเขาเจ้าคนมาแต่เฮือนเนาะ มากองใส่น้ำหมูมัน วางปานวางเดียวเลย
เฮ้ย3 บาทเลย
ไปเลยถือไปเลย
3 บาท
ไปเลย
เอามาอีกเอามา
ไป
หลายเติบเนาะเขาเจ้าหาก็แล้วถุงหนึ่งยังอีกถุงหนึ่งอยู่หลุมพู้ทันได้เกี่ยว
ไปสิถ่ายขึ้นทางหน้าปกให้นะ
ปั่นมันบ่ล่มบ่หยังคือ
ฮะ
ไปสิถ่ายขึ้นทางหน้าปกให้
ปั่นข้าวของอัน ปั่นข้าวเพื่องของอันนั้นคักกะลีอันนั้นน่ะบ่ได้ไปไส
บ๊อบอันเลือกมาใส่กระปุกนี่ให้มันพอแรง
ของอัน ตะพอน
บันกระปุก
เดี๋ยวเอา
เขาตีมันตีเขาอัดนั่นน่ะแล้วมัน
เจ้าโทรศัพท์ ยัง
มีแต่ตำเท่านั้นเจือนเจือนเจือนลงมาเต็มเบิด
แป๊บนึง โอ้
ผู้อันหนาก็เลย
เขาเจ้าคือแยกกันนี่
คุณไม่ได้ถ่ายรูป
เจ้ากำลังคนลงเนาะพี่น้อง
หน้าตรงนี้กันใส่คนละแนวใส่เหมือนกัน
ยังอยู่บ่ในเฮือนแล้วนะ เบิดแล้วในเฮือนนะ ข้าวนะ เบิดแล้วเนาะ
เห็นบ่หน้ากันไหนเอ้ย
หลายเติบเนาะกองเขาก็ได้
เดียวใส่ได้เนี่ยมันเลยเขามัดก้าไปดำปน
เด็กๆกินแน่
ดอน
กินแน่ กินแน่ <laughs> กินแน่
โอ้ยฝนแห้งขยงขย่างเขาว่า มันฝนกันนะ
หลายเติบแล้วพี่น้องเขาอ่ะเดินเขาเจ้ากว้างขนาดเลยแน่นี่ อ๋อหมดหอบที่เขาเจ้าปล่อยงูออกมาแล้วเนาะ เถียงนา ส่ำเรือนล่ะนี่เนาะ เป็นบ้านหนึ่งเลยเนาะพี่น้องอยู่ในนี้นะ ทางนั้นแม่นเป็นวัดเนาะ วัดถ้ำพระ วัดป่า เขาเจ้าเลี้ยงหมูเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะ เขาเจ้าเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สบาย มันสว่าง อันนี้ยังดีเนาะพี่น้อง กว้างเดินเขาเจ้าก็ แต่กี้นี้ขึ้นมาเลี้ยงงัวอยู่โคกเนาะ ตอนเอื้อยอยู่นะ ตอนเพิ่นทันได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนะ ขึ้นมาเลี้ยงแถวนี้แหละ เลี้ยงงัวอยู่โคกพี้ หมูเขาเจ้านะพี่น้อง เจ้าเฮ็ดคอกจั่งใดมา เป็ดก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ หมู <laughs> อุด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  อันนี้ก็จะเป็นคอกเป็ดเนาะ ตัวนี้แม่ใหญ่อีหลี มันดุดหั้นนะ ใหญ่อีหลี นี่พี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงหมู แล้วก็มีโฮงสีน้อยอีก ปั่นข้าว สีข้าวเนาะ กว้างเดินเขาเจ้าพู้น แนมก็สุดสายตา เป็ดน่ะนะ มีแต่โตใหญ่ๆ คอกเป็ดเนาะอันนี้ อันนี้ก็มีหมู <laughs> หูดังหั้นนะ ทันได้กินข้าวเช้าซ้ำเนาะพี่น้อง นี่ก็ถือข้าวมาอยู่ เริ่มปั่นแล้วเนาะพี่น้อง คนผู้เจ้าเขาเจ้าซอยนำ อันนี้เป็นข้าวผูกเนาะ เขาเจ้าเอาข้าวผูกตัวนี้นะ ข้าวเขาเจ้างามอีหลี ทันได้กินข้าวเช้าซ้ำเนาะพี่น้อง เฮ็ดก่อน พักจั่งกิน ลาวแคทเพิ่นก็มามื้อนี้ เพิ่นไปสองมื้อสามมื้อนี่แหละ โฮงเฟืองเขาเจ้าเฮ็ดคักขนาดเลย อ้อมไว้ แล้วก็เขาเจ้าก็อัดไว้ให้งัวเนาะพี่น้อง
เอาบ่
นับเบิ่งดูเลย
เอานับเอาได้จักสอบ
นับเบิ่งดู
บักหลายหนึ่งพี่น้อง
เอาออกมากระสอบสองอัน
เด้ นับกระสอบนี่เด้
นับกระสอบที่เจ้าเอามา
เออ ได้กระสอบจักมัด ยังจักมัด ยังสอง
เฮ้ย ได้ตีกัน
เบิดสาม
นี่เนาะ
ยังเหลือสอง
ยังเหลือสองสอบเนาะพี่น้อง บักหลายเนาะ กองเฟืองก็คงบักใหญ่
มันเฟืองหลายเนาะ
กองเฟืองจะอยากเต็มฮ้าน
กองเฟืองมันหลาย เฟืองอยากหลาย
เหลือสองสอบ
มัดหนึ่ง
58 บ่ หมดแล้วเนาะ
มัดหนึ่งนะ มัดหนึ่ง 10 สอบ
จักมัด
20 สอบ มัด
20 สอบ
ฮะ
20 20
เบิ่งขอนับ
บางอันก็ 20 บางอันก็ 19
นี่ นี่ มัดหนึ่งแหลบแม่นี่
เออ มันเหลือเนาะ นับเบิ่ง นับสอบเข่าโลด
เออ นับสอบเข่านั่น ชั่วกว่า
สอง
หาโคตรอันนี้มีแต่กำหนด มันมีแต่ 20 นะ ของหาอันมัน 100
2 นาทีเนาะ ครับ
โอ้ย ผมส่งขาด หมอยากก็มา
เป็นห้องหมดเลย ทั้งแอร์เป็นห้อง
แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ได้เท่าใดก็ 57 สอบเนาะ
57 สอบ
กองเฟืองบักใหญ่หนึ่ง
เนาะ
นี่ก็สิขึ้นกินข้าวนำเพิ่น แล้วก็คลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
สี่สอบมันต้อง 56 ยังเหลืออันสี่